แต่ตรงนี้มันทำไมแบบลึกลับซับซ้อนนะครับผม นี่
เรายังเห็นด้านบน
โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ จุดนี้ลมพัดเย็นด้วยนะ
มุมนี้เห็นไหมครับ
โอ้ถือว่า เป็นรอยเหมือนถ้ำเชียงของที่ผมไปที่เขาพบแก้วเสด็จ
ใช่ไหม
คือเขาเล่าว่าน่ะจะมีแสงไฟนะครับ ลงมาเล่นหมุนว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 น แบบนี้เลยนี่พันตายนี่ signature ของพวกเรานะต้มมาม่าขาดไม่ได้ครับ สวัสดีครับ ผมอันคนลงป่าครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ยังอยู่กับพรานต่ายสายป่านะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะพรานต่ายนะครับ พาผมไปชมเนาะ แท่นศิวลึงนะครับ ผมหรือบางคนเรียกว่าปลาหลักขิกนะครับ แต่เป็นหินนะครับ ใหญ่มากนะ ถ้าใครยังไม่ชมนะครับ ไปกดชมได้เลยนะครับ คลิปที่แล้วนะ คลิปนี้เนาะพรานต่ายจะพาผมไปไหนครับ
ไปดูถ้ำสหายที่อาศัยอยู่ หลายปีก่อนนะครับผมเป็น
ก็คือเป็นถ้ำของสหายเนาะที่อยู่ในโซนแถวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ในถ้ำนี้ มีพระอยู่ไหมเหมือนถ้ำที่แล้วไหมครับไม่มีใช่ไหมครับอ๋อ
ไม่มีครับ แต่ว่าถ้ำที่นี่เขาเรียกว่าถ้ำคำบงนะครับภาษาพื้นบ้านนะ
คน ชาวบ้านเรียกว่าถ้ำคำบง
ครับมีแหล่งน้ำด้วย
มีแหล่งน้ำอีกอ๋อครับผมเห็นว่านะครับเขาเอาวัวขึ้นไปเลี้ยงไหมมันตาย
ครับ มีวัวด้วย
มีตอนนี้คือเขาเอาวัวมาปล่อยบนภูเขาเนาะ
ใช่ครับ
วัวก็จะไปรวมตัวอยู่ในถ้ำคำบงนะเพราะว่าตรงนั้นมันมี แหล่งน้ำใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคนะครับผมไปนะครับ ตอนนี้นะครับเราต้อง เดินลงเขาลูกนี้นะครับ แล้วก็ไปขึ้นเขาอีกลูกหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะอยู่ เขาคนละลูกกันกับนะครับ แท่นศิวลึงที่เราไปตามหานะครับ ก็ทางชันมากนะ คือผมขึ้นเขามานะครับ ตอนนี้จะได้ลงอีกแล้วนะพรานต่ายเอาผมมาเชือดมากๆเลยนะ ปกตินะผมไปกับพรานต่ายบ่อยนะ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะน่าจะชินได้แล้วนะครับ กับทางชันนะ
นี่ครับ
ก็อย่างเลยจ้ะ
ไม่บาป ไม่บาป บาปใหญ่
ด้านล่างเป็นถ้ำไหมนะครับ โอ้ด้านล่างเป็นหน้าผานะครับ เหมือนจะมีถ้ำเลยนะ เป็นพานตายเป็นถ้ำไหม โอ้ตรงนี้ทำไมชุ่มชื้นนะครับ เนาะ บรรยากาศดีมากครับตรงนี้
ป้าแน
โอ้
วถ้ำนี่ถ้ำบ่
สวยงามเนาะพันต่าย
ถ้ำบ่นี่
ถ้ำไหม
ไม่รู้เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ
โอ้โห
อ๋อแม่นี้บ่
เขียว
แม่นี้บ่ถ้ำคำบงนะ
นะครับ
อันนั้นนี่
ไหน
ทีเด็ด
โอ้
อ๋อ
เฮ้ยถือว่าใหญ่นะพันต่าย
อันนี้ไม่รู้ถ้ำอะไรนะครับผมเดี๋ยวพานต่ายเข้าไปสำรวจนะ จะใช่คำบงหรือเปล่านะครับผม ป้า
โอ้เนี่ยเหมือนจะเล็กๆเนาะ คือ
ดูเข้าไปบ่
ไปมุดเข้าไปเลยพันต่าย
นี่นะครับหินด้านหน้าจะเป็นลักษณะ จุดนี้ทำไมมันเหมือนแบบ ดินเหมือนแบบมีใครแบบเดินบ่อยนะครับผมนั่นนี่ เหมือนมีใครมาเดินมานอนนะครับผม
ตอนนี้นะครับเราก็
โอ้
มาเจอเหมือนจะเป็นถ้ำเลยนะครับ
เป็นแนวถ้ำ แล้วก็มีที่ปล่องหินด้วยนะครับ
เหมือนเป็นปากทางเขาถ้ำนะ แต่ตรงนี้มันทำไมแบบลึกลับซับซ้อนนะครับผม นี่
แนวหินด้านบน
โอ้ ไม่ธรรมดานะครับจุดนี้ลมพัดเย็นด้วยนะ
นี่ครับ มุมนี้เห็นไหมครับ
โอ้ถือว่าโหเป็นถ้ำใหญ่นะครับโอ้โห นี่
อ๋อ
เป็นคล้ายๆเหมือนถ้ำนาคาเลยนะผมว่านะครับ เห็นไหมพานต่ายตัวเล็กๆเลยนะ
ดูคุณอ่านนะครับดูยืนในช่องหิน
โอ้
ช่องนี้นะครับเห็นไหม
อลังการมากเลยนะพานต่าย
ใหญ่มากเนาะ
ใช่ใหญ่แล้วก็อลังการมากเลยเนาะ
นี่นะครับอันนี้คือ เป็นถ้ำสหายเหมือนกันนะครับจุดนี้นะครับไปด้านบนหินนะครับ
ก็จุดนี้ลงไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะอ้อมมาฝั่งนี้นะครับ
ด้านบนถ้ำนะครับเป็นปล่องขึ้นไปนะครับ เหมือนระฆังไหมครับผม ถ้ำใหญ่มากเลยครับ
โอ้โหครับ จุดนี้เป็นปากถ้ำนะครับใหญ่มากๆเลยนะ
ด้านข้างก็มีน้ำตกด้วยนะครับผม
สวยงามมากครับ
โอ้สงสัยพานต่ายกินข้าวจุดนี้นะครับผม้
โอ มันอลังการมากเลยนะ ลองชมนะครับนี่ เห็นไหม
นี่นะครับหลังจากที่เราสำรวจ
ตรงนี้มันเหมือนก้นหอยขึ้นไปเลยครับเห็นไหมครับ
จุดนี้แล้วก็ เป็นช่อง
นี่
ที่ขึ้นไปเป็น
เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปนะครับ
รูนะครับผมแล้วก็
ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ
เราก็สำรวจไปฝั่งนี้นะครับผม
โอ้
อยู่ได้เป็นร้อยนะคุณอันเนาะ
โหใหญ่มากนะพันต่าย นี่ครับ
นี่ตรงหน้าถ้ำก็คือเป็นน้ำตกนะครับแล้วก็มีน้ำ ที่สามารถใช้
ตรงนี้เหมือนเป็นรูนะครับ
ได้นะ โอ้
เฮ้ย
อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนี้
โอ้ เป็นรูเหมือนถ้ำระฆังที่ผมไปมาเลยนะครับเห็นไหมอันนี้น่าจะไม่ได้ทะลุนะครับ ตรงข้างบนจะมีจอมปลวกด้วยนะ โอ้โหปลวกขึ้นไปทำรังตรงนี้แล้วครับ คือจะบอกว่ามัน ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับถ้ำคำบงเนาะน่าจะเป็นจุดนี้นะครับ ก็จุดนี้นะครับเป็นเพิงหินนะครับ ขนาดใหญ่นะครับน่าจะบรรจุนะครับ คนได้หลายร้อยคนนะ ลักษณะแบบนี้โอ้เหมือนถ้ำนาคาเลยนะผมว่า มันดูยังไงก็อลังการมากๆนะครับ โอ้ฝั่งที่พานตายนั่งฝั่งนี้ก็แปลกเนาะ เป็นเพิงพักเลยเนาะพานตาย
โอ้
โอ้ไป
พักได้นะ
เราทำกับข้าวกินเดี๋ยวนี้ก่อนไหม หิวข้าวมากเลยนะพานตายนะครับอยากให้ชมนะครับจุดนี้นะ หินแข็งเพียงใดนะครับน้ำหยดลงหินทุกวันหินยังกร่อนนะครับโอ้โหคำนี้ใช้ได้ดีเลยเนาะ ดูครับน้ำหยดลงจนเป็นรูนะครับ นี่ นะครับ หยดลงไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่ล้านปีนะครับผมถึงจะได้รู <laughs> ก็ถือว่ารูกลมนะครับ บรรยากาศอยู่นี่ดีมากๆเลยนะ
น้ำก็เย็นมากนะครับดู นี่ครับแหล่งน้ำเรานะครับผม ที่ มี น้ำหยดลงมาในหินนะครับด้านบนเนี่ย
เป็นไงพานตายน้ำเย็นมากไหม
เย็นครับผม นี่ฟ้าตายจะแก้เสื้ออาบเลยนะ <laughs> อ่ะยังไงแล้วก็ไปทำกับข้าวนะครับผม หิวแล้วนะครับ
สวยงามมากเลยเนาะ
เอาน้ำไปต้มกินเนาะ
อาจารย์น้ำนี่ใช่ไหมต้มมาม่าพานตาย จะดีเลย
ว่าต้มซุปจัก800 องศาเนี่ย น้ำไฟนี้เนาะเนาะ เตาไฟของชาวบ้าน
คือจุดนี้นะครับอยากนั่งทานข้าวจุดนี้มากนะครับเพราะว่า อยู่ใกล้แหล่งน้ำเลยนะแต่เสียดายนะครับด้านบนมี รังแตนเหลืองอยู่นะครับถ้าเดินไม่ระวังเจอนะครับแตนเหลืองรังนี้ก็คือ ไม่ต่ำกว่า100แม่นะครับ ตาตุดตาบวมแน่นอนนะครับถ้าเจอไป เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดีกว่านะครับผม เพราะว่าผมเห็นเป็นรอย ก่อไฟของชาวบ้านอยู่นะครับ นี่ นะครับ คือถ้ำนี่นะเดินไปไหนก็ มันอลังการมากเลยนะเนาะปานตาย
ป้าคุณอัน
มันเหมือนมีพลังอะไรสักอย่างนะครับผมว่า
ดูนะครับมาจุดนี้เหมือนมีคน มานั่งนะคุณอัน
ไหน
นี่ เหมือนรอยตูดนะ
โอ้ อันนี้เหมือนรอยที่ผมไปตรงนั้นเลยครับ ที่เป็นแก้วเสด็จนะพันตาย นี่
หวานนั่งลองดูดิ
ไม่คือ อันเนี้ยเป็นรอยเหมือนถ้ำเชียงของที่ผมไปที่เขาพบแก้วเสด็จ
ใช่ไหม
คือเขาเล่าว่าเนี่ยจะมีแสงไฟนะครับลงมาเล่นหมุนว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 น แบบนี้เลยนี่พันตายนี่
มันเหมือนแบบ
มันจะเงาเงาแล้วก็เป็นหลุมเข้าไปนี่
เหมือนคนมานั่งเลยบอ
ใช่แบบนี้เลย
โอ
ลองไป้ดูนะครับคลิป ถ้ำเชียงของของผมนะครับแบบนี้เลยนะ คือจะมีไฟลงมาเล่นเนี่ยเป็นพื้นเงาแบบเดียวกันเลยครับ
บอ
เฮ้ย โอ้ ด้านในมีอีกไหม
มีไหมด้านใน จะมีหลายจุดใช่ไหมถ้ามีนะหรือว่ายังไงมันมีบางจุด
น่าจะมีจุดนี้จุดเดียวผมว่า
โอ้
เฮ้ยแต่แปลกมากครับไม่คิดว่าจะเจอนะลองไปดูนะครับคลิปถ้ำเชียงของของผมนะมีแบบนี้เลยครับผม โอ้ไม่คิดว่าจะเจอนะ
เอาคือเย็นวะ มันอยู่มุมเนี่ยเย็นเหมือน เลิกดูครับเอา
ก็เนี่ยครับผมเมนูประจำของเรานะครับต้มน้ำต้มมาม่านะครับเป็นเมนูที่กินง่ายนะครับเนาะแล้วก็ นี่ครับใส่นี่กินนะ อร่อยมากๆนะครับผมติดใจเลยนะ มาป่าที่ใดนะต้องต้มมาม่ากินนะครับ นี่ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะครับ เดี๋ยว โอเค
นี่ครับ อาหารของเราวันนี้กับคุณอั๋นนะครับผมนี่ที่เพิ่มเติมมา
ปลาหมึกย่างใช่ไหม
<laughs> ปลาหมึกปิ้งย่าง นะครับ ไม่มีสูตรนะครับปิ้งย่างนี่ ก็คือรสชาติเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะไม่มีสูตรนะครับผม
ใช่ มันง่ายเนาะ
ง่ายๆนะครับ
ประมาณก็ ขางไฟนิดนึงก็กินได้เลยนะครับ
ครับแต่ว่า ส่วนน้ำซุปเราก็น่าจะเป็นมาม่านะ
ใช่
ต้องขาดน้ำซุปไม่ได้นะครับผม
<laughs> ใช่ครับ
ถ้าขาดน้ำซุปนี่คือคอมันแห้งนะกลืนยาก นะครับ นี่คือ ปลาหมึกย่าง นี่ โอ้ยพอกินนะแค่นี้นะ แล้วก็มีน้ำพริก
คนละตัวก็พอแล้วครับ
ฮะ
คนละตัวก็พอแล้ว
โอ้ สองไม้ครับผม นี่
ไฟก็เป็นถ่านแล้วนะเดี๋ยวผมจะเอานะครับ ปลาทอดที่ผมถือมาเนาะอุ่นก่อนนะครับอุ่นไฟสักหน่อยเนาะ ตอนนี้น้ำก็ <laughs> กำลังเดือดครับโอ้โห
จะเดือดยังนี่
ใกล้แล้วใกล้แล้วเอาตายใกล้จะได้กินแล้วนะ ตอนนี้หิวข้าวมากนะก็คือเวลาประมาณบ่าย 3 โมงแล้วนะครับเกือบบ่าย 4 โมงแล้วนะ โอ้
ก็มีปลาหมึกย่างแล้วก็โอ้ยปลาทอด เอามาสูตรมาย่างอีกใช่ไหมนี่นะ
ใช่เอาอุ่นๆครับ
เอ้ยนี่
อุ่นก่อนอุ่นก่อนนะ
สูตรอุ่นของคุณอ่อนนะ
เนี่ยเนื้อก็อุ่นก่อนสักหน่อยครับ
เดี๋ยวเรารอน้ำด้วยนะครับผมให้น้ำมันเดือดนะครับผม นี่
เราจะใกล้เดือดแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดนะพานตายดีๆนะ
โอ้
ความไวที่พานตายนะ <laughs> โอ้โหเนี่ยครับน้ำเดือดฟุดๆเลยนะ นี่นะครับมา เทใส่มาม่าเรานะ
อ๋อมันเดือดแท้นี่
โอ้ ดูยังเดือดไม่นั้นเลยนะ
โอ้โห
โอ้ลวกมือครับลวกมือ
มันไม่อยู่กับที่เนาะ
ใส่ของมาตายก่อนได้นะ ใส่ของมาตายก่อนนะ
มันหมดแล้วบ่ กูอาจไม่กินเห็ดนะครับ ก็กลัวเมาเห็ดนะครับ
อ่ะพอดี
แต่ผมนะชอบเห็ดนะ
นะครับนี่ครับกับข้าวของเรานะ ปิ้งปลาหมึกเนาะนะครับปิ้งปลาแล้วก็มาม่านะครับ บรรยากาศจะให้เห็นเลย คือมันอลังการมากเลยนะอันนี้
ขออยู่ขออาศัยนะครับทำมาหากินนะครับผมนี่ อย่าท้วงติงกันนะครับ นี่น้ำพริกด้วยนะครับผมอ่ะ นี่ อันนี้คือกับข้าวให้เจ้าที่นะครับผมมาอยู่มากินเด้อครับนี่อ่ะ นี่คือกับข้าวจะให้เจ้าที่นะครับผมอ่ะ
แมงนี่ทำไมลองแล้วพันตาย เหมือนจะคาบเหมือนดาแมงยังลองเลย
นะ บอก
แมงน้ำฝน
อ่ะ มันมืดมันค่ำแล้วเนาะ
<laughs>
อ่ะเราลุยกัน นี่ มาครับผม
ก็ถึงเวลาที่รอคอยแล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะหิวข้าวมากๆนะตอนนี้ เวลาน่าจะ4 โมงเย็น <laughs> กินกระเทียมตอน4 โมงเย็นนะครับ น่ะขาดไม่ได้นะผมแจ่วนะ อร่อยมากครับ
<laughs> เสียงอะไรดังออก <laughs> แสดงว่าอร่อยจริงๆนะนี่
ท้อง อันนี้คือ เรียกว่า signature ของพวกเรานะต้มมาม่าขาดไม่ได้ครับ อร่อยมากครับ ไม่น่าเชื่อเนาะอาหารหลักสิบนะครับ อร่อยครับขนาดนี้นะ โอเคครับ เกรงใจพรานต่ายนะครับ <laughs> ไปกินข้าวด้วยกันครับ ก็หลังจากที่เรานะครับกินข้าวเสร็จนะครับ แล้วก็นั่งพักผ่อนให้เม็ดข้าวเรียงเม็ดก่อนนะครับ เราก็จะทำการนะครับผมเดินนะครับ เลาะไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะไปลงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดผมย้อนกลับทางเดิมนะครับ ทางมันค่อนข้างที่จะชันนะ ผมเลยเลือกลงทางนี้ดีกว่า แล้วค่อยหาทางเดินลัดเลาะลงไปด้านล่างดีกว่านะครับ ไปนะครับ เดินทางกันนะครับสำรวจกันไปอีกนิดนึงเนาะ ว่าเผื่อมีข้างหน้ามีถ้ำอีกก็คือพวกเรานะครับยังไม่แน่ใจนะว่าถ้ำนี้เป็นถ้ำคำบงหรือไม่นะครับ ถ้าใครรู้ว่าถ้ำนี้เป็นถ้ำคำบงหรือไม่นะครับ ก็ แนะนำคอมเมนต์ บอกได้เลยนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมก็เลยจะนะครับทำการเนาะสำรวจ ตอนนี้คือค่ำเลยนะเห็นไหมเสียงเขียดร้องแล้วนะครับ กินข้าวเสร็จนะครับ พักผ่อนเสร็จ5 โมงเย็นครับข้าวเที่ยงเรา เดินทางกันครับผม ลึกลับซับซ้อนมากนะ อ้าว เดินออกมานะครับ แดดออกเสยนะ โอ้ ผมเดินมาเจอนะครับ เพิงหิน นะครับจุดนี้ ใหญ่มากนะครับ แล้วก็สวยมากเลยนะ ก้อนหินเหมือนจะหล่นลงไปด้านล่างนะครับ แต่ก็ไม่หล่นเนาะ นี่ครับ เฉียงไปเลยนะครับ จุดนี้นะครับอ๋อมีการนะครับ มีรอยก่อกองไฟของชาวบ้านเนาะนะครับ แต่น่าจะนานมากๆแล้วนะ นี่ครับ เป็นเพิงหินถือว่าใหญ่นะครับ จุดนี้
อันนี้บอกเขาขึ้นมา
เฮ้ย จุดนี้มีหลุมด้วยครับ โอ้ ฝั่งนู้นเห็นไหมครับ มันมืดฝนน่าจะมาแล้วนะตอนนี้ วิวด้านหลังสวยงามมากครับ ฟ้าก็ร้องแล้วนะครับ
เอาไป
ก็นะครับผมถ้ำคำบงเนาะพรานต่าย
ครับผม
น่าจะเป็นถ้ำที่เราเจอนี่ไหม
ที่ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าจุดที่เราขึ้นมาก็เป็นจุดที่เราไปตามหาตามจุดที่เขาบอกนะครับผม
ครับ ครับ
จะใช่หรือไม่ใช่อันนี้คือ
ก็คือเรากินข้าวเสร็จแล้วก็เดินบริเวณนี้เนาะก็ไม่เจอถ้ำ
ไม่เจอถ้ำนะครับ
นะครับ น่าจะเป็นถ้ำนั้นแหละครับถ้ำคำบงเพราะว่าเขาว่ามี ลำน้ำผ่านเลยเนาะ
แหล่งน้ำด้วย
แหล่งน้ำด้วยนะครับน่าจะเป็นจุดนั้นนะครับ ก็คลิปนี้จะมีประมาณนี้เนาะนะครับถ้าเกิดนะครับFC เนาะรู้จักว่าถ้ำคำบงไม่ใช่จุดนั้นนะครับก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับหรือว่าใช่ก็บอกกันหน่อยนะพวกเราก็ไม่แน่ใจเนาะว่า
ครับ
จุดนี้นะครับพรานต่ายยังไม่เคยมาเนาะ ก็โอเค มันจะมีประมาณนี้เนาะพรานต่าย
ครับจุดถ้ำนี้เราก็ บริเวณแถวนี้เราเขาลูกนี้เราเพิ่งขึ้นมาครั้งแรกครับผม
ครับนี่แหละ
ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคลิปนี้พวกเราสองคนนะครับขอตัวลาไปก่อนนะก็อย่าลืมนะครับไปกดไลค์กดแชร์นะครับช่องพรานต่ายสายป่านะผมแล้วก็ผมนะครับอันคนหลงป่านะครับอย่าลืมไปติดตามที่เพจด้วยนะครับเป็นชื่อเดียวกันเลยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ